สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ท่านครับรับสู่ช่องทีข่อยบอกเจ้าแล้วสิครับนะ มีข่าวด่วนนะครับ มีข่าวด่วนนะครับ FC ครับนะ ไอเราก็ คิดว่าเป็นไอโลนะครับที่ถูกตบ FC ครับ มีข่าวด่วนนะครับ มีนะครับ นักข่าวภาคสนามนะครับ ทุกคนได้ส่งข่าวมาว่า ตอนนี้ครับนะขบวนการคลื่นใต้น้ำนะครับกำลังจะ ออกภาคปฏิบัตินะครับ กำจัดโล้นกันนะครับนะชุดปฏิบัติการกำจัดทนายโล้นนะครับนะในนิทานเรื่องนี้ นะสิครับเป็นยุทธการนะครับกำจัดทนายโล้น แล้วก็ จะไปเร่งนะครับให้ออกหมายจับทนายโล้น FC ครับตอนนี้ครับพี่โล้นงานเข้าแล้วครับ สายข่าวรายงานมาว่านะครับ ตอนนี้นะครับนะ มีผู้เสียหายนะครับหนึ่งครอบครัวใหญ่ กำลังจะเดินทางไป เร่งติดตามให้ออกหมาย นะครับ หมายจับนะครับ ไปถึงพี่โล้นในนิทานเรื่องนี้ครับ ย้ำนะครับ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรส นะครับ ในการรับชมรับฟัง มันโป๊ะ FC ครับ มันโป๊ะครับ งานนี้สนุกแน่นอนครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าพี่โล้นถูกออกหมายจับทุกท่านว่าเกิดอะไรขึ้นครับ บรรลัยดีครับ ออกมานั่งเห่าหอนว่าคนอื่นเขา แต่ตัวเองกลับไม่ไปรับทราบข้อกล่าวหา จนผู้เสียหายนะครับกำลังจะรวมตัวกันเพื่อที่จะไปเร่ง นะครับ เจ้าที่หรือขออนุญาตเจ้าที่ให้ออกหมายจับ งานเข้าครับ เป็นทนายฟาร์มเสียอย่าง เป็นทนายฟาร์มเสียเปล่า กลับถูกดุกถูกจับเสียเองงานนี้ จะเอาไงต่อไปครับทุกคน จะเอาไงต่อไปครับ ก็บรรลัยดีครับทุกท่านครับบรรลัยดีครับบันเทิงเริงใจนะครับ ถ้าถูกหมายจับขึ้นมาก็อายเขาทั้งตำบลนะครับ อายทั้งประเทศครับ เป็นทนายฟาร์มถูกออกหมายจับตัวเอง ทำไมไม่ไปรับทราบข้อกล่าวหา จะทำคล้ายๆเหมือนกล่องดำใช่ไหม3 ครั้ง ถึงไปนะครับหรือว่ายังไง3 ครั้งหรือว่ายังไงครับ ต้องเลื่อนถึง3 ครั้งใช่ไหมเหมือนกล่องดำใช่ไหม ไอ้แผนแบบนี้ใช่ไหมสุดท้ายก็ไปขอโทษเขา ไปยกมือไหว้ขอไกลเกลี่ยเขาเหมือนกล่องดำในนิทานเรื่องนี้ ไม่เอานะ ไม่ไหว้สวยนะ กระเช้าเขาไม่รับนะ แล้วผู้เสียหายครอบครัวนี้เขาเรียกหนักมากครับดูสิครับ ลองคิดดูว่ากี่กรรมครับโดนกันกี่กรรมครับ บรรลัยเลยนะ ได้ข่าวว่าครอบครัวหนึ่งแล้วก็ขบวนการที่จะไปออก ไปเร่งรัดนะครับ เพื่อให้เจ้าที่ออกหมายจับเนี่ย เขากำลังจะดำเนินการกันแบบเงียบๆมึงทำทะลึ่งไปเถอะนะ มึงมัวจะมายุ่งเรื่องป่าไม้นะ จนลืมคดีตัวเองหรือเปล่า โดนจับเอานะ ออกหมายจับนะ บรรลัยเลยนะ นะบรรลัยเลยนะ ทุกท่าน นะ ฝากให้คิดพิจารณานะงานนี้บรรลัยเลยนะ บันเทิงเริงใจเลยนะ มัวจะยุ่งเรื่องชาวบ้าน จนลืมเรื่องตัวเองไปนะโล้น มึงก็มีคดีความมากมายทั้งขอนแก่นทั้งลำปาง ทั้งสภาทนายฟาร์ม ทำไมไม่เอาเวลามาดูแล คดีตัวเองบ้างครับ ไปเสือกเรื่องของชาวบ้านเขา ชอบจริงๆครับชอบเสือกเรื่องชาวบ้านที่ชอบจริงๆไม่รู้เป็นหาเหวอะไรชอบครับ เรื่องของชาวบ้านคืองานของโล้นครับ นะครับ เราจะปิดตำนานโล้นไปด้วยกันครับ FC นะครับเราจะปิดตำนานโล้นไปด้วยกันครับ ครั้งนี้ครับเป็นยุทธการปราบโล้นของแท้ครับ แล้วเขาเอาจริงกันนะครับไม่ได้เล่นๆนะครับ มึงอย่ามาหยามใจนายโล้น หยามใจไม่ได้นะโล้นนะ คดีก็จี้ตูดมึงอยู่นะช่วงนี้หาเงินเยอะครับต้องการที่จะหาเงิน จากการขอสติกเกอร์บ้างจากการนู่นนี่นั่นบ้างเพื่อ เอาเงินมาเป็นค่าเดินทาง ขอทานของแท้แบบนี้ก็เรียกว่าขอทานนะครับ โล้นกำลังขอทานหลังบ้านอยู่นะครับ เพื่อเอาใจ FC แม่ๆคนที่โอนตังให้ครับ นะ นี่คือกระบวนการที่จะเล่นแป้ง นะ การที่โล้นมาทำแบบนี้ไม่ได้เป็นผลดีกับมึงเลย ไม่ได้เป็นผลดีกับมันเลยนะครับทุกคน นะครับเป็นผลเสียกับมันนะครับแล้วมันเป็นผลเสียกับอีดำด้วยนะครับ ผมบอกไว้ให้ว่าเป็นผลเสียกับอีดำนะครับ ไม่ได้เป็นผลเสียอะไรกับมันนะ มันมีแต่ได้กับได้ครับ แต่คนที่โดนนี่คืออีดำ ดำโดนเต็มๆครับงานนี้ ดำโดนเต็มๆนะครับผมบอกไว้ให้ นะครับโปรดติดตามตอนต่อไปครับว่าเรื่องนี้โล้นจะถูกออกหมายจับวันไหน นะครับผมเชื่อว่าถูกออกหมายจับแน่นอน ไม่ช้าก็เร็วนี้เตรียมตัว ตอนนี้เอาไปข่มขู่เจอูดนะครับนะข่มขู่เจหวี เอาไปบูลลี่เจหวี มึงเอาเวลาไปดูแลคดีมึงก่อนไหมที่เจหวีเขาฟ้องมึงอะ ฮะแล้วครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งเขาฟ้องมึงที่ ขอนแก่นอะ ในนิทานเรื่องนี้ นิทานนะครับย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดมาเป็นเพียงแค่นิทานนะเป็นเพียงแค่เรื่องสมมตินะครับโล้นก็เป็นตัวละครนะครับนะครับขอนแก่นลำปางก็เป็นจังหวัดที่อ้างอิงขึ้นมาไม่มีตัวตนนะครับไม่มีอยู่จริงซึ่งฉะนั้น FC ครับใครเข้ามาก็ต้องคอมเมนต์กันแบบระวังครับช่วงนี้ใครพลาดโดนนะครับ ใครพลาดโดนคดีนะครับบอกไว้ให้นะครับเพราะฉะนั้น FC ต้องระวังตัวเองด้วยต้อง save ตัวเองแล้วก็ save เจ้าของช่องด้วยนะครับ ใครพลาดก็โดนนะครับบอกไว้ให้ นะครับก็ฝากให้คิดพิจารณากันให้ดีๆจะทำอะไรพวกมึงนึกถึงอีดำให้เยอะๆนะครับการที่มึงทำแบบนี้มึงทำให้อีดำพัง นะ ผมบอกเลยว่าทำแบบนี้ทำให้อีดำพัง นะครับเพราะฉะนั้นนี่สิครับนะ ก็ จองหองต่อไปนะโล้น ทะเยอทะยานต่อไป นะคดีตัวเองไม่รู้จะโดนติดคุกเมื่อไหร่ นะแล้วก็สภาทนายความก็มีหนังสือเตือนมาแล้ว มึงไปอ้างกับสภาทนายความว่าผมให้ความรู้กับสังคม ผมให้ความรู้เหรอ ไปนั่งด่าเขาว่าเขานี่มึงให้ความรู้เหรอ กูถามกลับว่านี่มึงให้ความรู้เหรอ การที่มึงไปนั่งด่าเขาว่าเขาด่าเขาเสียหาย จนตัวเองถูกฟ้องเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นนี่สิครับ งานนี้บรรลัยครับผมบอกเลยว่าโล้นเตรียมตัวบรรลัยได้ รอดูจุดจบของมันนะครับมันจบไม่สวยแน่ เงียบไปพักหนึ่งครับโดนตอกหน้าเงียบไปพักหนึ่ง นะครับเงียบไปพักหนึ่ง ตอนนี้กลับมาอีกแล้วครับย้ำนะครับนิทานให้สิครับนิทานนะครับนะ ตอนนี้กลับมาอีกแล้วครับพี่ครับนะก็ฝากติดตามด้วยครับพี่ครับนะช่อง ข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามนะครับ นะโอเคครับพี่ครับคลิปนี้ก็คงจะ ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากทุกคนไปติดตามดันชั่วโมงให้ช่องนะครับข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนด้วยนะครับพี่ครับดันชั่วโมงให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่มีขึ้นมานะครับสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังติดตามรับชมอยู่นะครับนะ